ทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ทำใจไม่ได้
รู้สึกว่า รับไม่ได้ มันโหดเกินที่เราจะคิดไม่ถึง กลัวไม่ใช่ความยุติธรรมนะคะ
พยายามที่จะหาหน่วยงานส่วนกลางที่ไม่ใช่ตำรวจ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนส่วนนี้เดี๋ยวต้องทำให้ครบทั้งระบบนะครับนะส่วนลุงเปี๊ยกเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องคุยกับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะเพื่อจะให้สั่งไปยังพัฒนาสังคมจังหวัดนะเพื่อจะดูแลลุงเปี๊ยกต่อนะครับนะแต่ไม่ได้หมายว่าจะให้ลุงเปี๊ยกไปอยู่ในเซฟเฮาส์ไปอยู่ที่โรงพักต่างๆไม่ใช่นะครับนะเพราะก็มีสถานที่ต้องอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวลงไปแล้วจะเห็นภาพนะครับนะเพราะวันนี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวก็จะลงไปดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ดูแล้วเป็นกระบวนการในการจัดสร้างหลักฐานหรือว่าพยานเท็จไหมคะเพราะว่าดูเป็นขั้นเป็นตอนพูดความจริงโอ้ตรงไปซะทุกอย่างเลย
คืออันนี้คือสิ่งที่สังคมสงสัยนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลงไปเนี่ยก็ต้องทำให้ปรากฏนะก็ทำอย่างตรงไปตรงมาทำง่ายๆนะครับนะแล้วก็รวดเร็วนะครับนะก็ทำอย่างตรงไปตรงมาเดี๋ยวช่วงบ่ายผมขอลงมานิดนึงนะเพราะผมเพิ่งทราบเมื่อคืนตอน 3 ทุ่มกว่าเองนะครับนะก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรเลยเพราะยังไม่ได้เห็นอะไรนะ
มันก็กระทบกับความเชื่อมั่นของการทำงานของเจ้าหน้าที่เพราะว่าคุณสระแก้วอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำแบบนี้จะทำให้ ถูกจับกุมแพทย์หรือว่าทำให้มาเป็นพยานอะไรหรือเปล่า
นี่ไง ก็สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะที่จะเรียกศรัทธามาสู่ตำรวจนะครับนะเพราะวันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คุณกันไม่เชื่อมั่นเนี่ยข้างหลังคุณกันก็เป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดก็ไม่เชื่อมั่นนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือตำรวจวันนี้ทุกที่อย่าว่าแต่สระแก้วนะผู้กับโรงพักทุกที่เนี่ยต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับแล้วก็ทำคดีอย่างตรงไปตรงมานะผิดคือผิดถูกคือถูกนะ ทำไม่ยากหรอกครับนะถ้าทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะวันนี้ก็ไม่ได้ตำหนิใครแต่ว่าต้องลงไปดูความจริงก่อนนะถ้าตำรวจผิดก็ต้องดำเนินคดีนะถ้าตำรวจเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีนะทำอย่างตรงไปตรงมาแล้วเดี๋ยวสังคมจะเห็นเองนะครับ
จะปกป้องกันเองไหมคะเพราะว่ามันมี เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งนะเป็นพ่อของเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือวันนี้ก็ต้องเรียกว่า คือผมเนี่ยก็ต้องเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านผบ.ตร.ผมเองนะครับนะ เราจะไม่ปกป้อง ตำรวจที่จะทำผิดนะครับนะคือตำรวจที่ทำผิดก็ต้องลงโทษเหมือนประชาชนธรรมดานะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้อง2 เท่าด้วยซ้ำเพราะเรามีวินัยอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนื้อไหนร้ายต้องตัดทิ้งออกไปนะครับนะก็ต้องทำแบบนี้เพราะวันนี้จะไปปิดบังอะไรไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับมีทั้งโซเชียลมีเดียมีทั้งคุณกันมีทั้งโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับมันปิดบังอะไรไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะครับนะเห็นไหมครับกล้องวงจรปิดมันยังมีเลยนะครับเดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น หน้าที่ตำรวจทุกคนก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะเหมือนกันนะครับ คือเราจะไม่ปกป้องตำรวจที่ทำผิดนะครับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ